สวัสดีค่ะ พี่น้องช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่ง มื้อนี้มางานยิวนะคะ งานยิวมหาสารคามค่ะ มาซอยค่ะงานฟรี แต่ว่าหางไม่ได้รับความรู้สะดวกปานใดค่ะเถียงกันกับตำรวจไปโยกนึงแล้วจ้า วงจอรถกับบ่มีค่ะ เบิ้ง แคบว่าสัน นี่พามาดูอันนี้ทีมแดนเซอร์นะคะ วันนี้เรามาแบบมินิคอนเสิร์ตนะคะ ท่านเดียบแพบแพบอยู่หัน สร้าง เก่งแต่ถามหาใบขับขี่ คุณ คอยศูนย์ค่ะอีหลีพี่น้องเอาเถียงกันโยกนึงแล้ว อันเขาเสียวถอยเอาของมาลงรถเอาของลงรถแหม อันจะมาจอดนี่ห้ารถต่ำกันตายเสียจังไหนรถสูเสือเสียออกทางไหนพะนะ เลียนหน่อยๆข่อยก็ว่าให้มาเลียนฟงออกปากบุ๊บบุ๊บผุนไปยังจังไปข่อยก็สิว่าสิว่าอยู่ข่อยก็เลยบ่ว่าสำดอกข่อยศูนย์ แคบให้แคบขาด บ่มีฮอดหวังสิอยู่ไหมพี่น้อง
แต่ปานนั้นก็ยังอยาก
แต่ปานนั้นก็ยังอยากกันเบิ่งมีแนวเบิ่งอยู่ไหม อันเพื่อแล้วเบิ่งเพิ่นขึ้นป้ายว่าติ่มวงพะนาสิเอามาลงหม่องใดห่านบักใหญ่บักตีเอาหมู่เจ้าว่าเอา เป็นตาเงิดบ่ ก็บ่ได้ว่าดอกว่า ก็จักเพิ่นสิให้เท่าใดก็ห่างมาซื่อๆพอแต่ได้มาใครก็สินอนอยู่เฮียนก็สิเบิ่งหมอลำก็เสียเงิน
ไปคิด
พี่น้องเอ้ยข่อยออกมาแต่บ่ายสาม รถติดแต่อยู่หน้านั่นหม้อเก่าพุ่นแหม
ไปคิดไว้ในใจบ่กล้าเว้าออกมาดอก
ข่อยคิดไว้ในใจซื่อๆดอกข่อยก็เคารพเจ้าหน้าที่หั่นล่ะเคารพกฎหมายหั่นล่ะแต่คันมันบ่แม่นข่อยก็เถียง ซื่อๆแม่นบ่สมมุติเจ้าว่าเฮาเป็นศิลปินนี่เฮามาแสดงคุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณต้องทำอำนวยความสะดวกให้เฮา
ถามนักดนตรีดูเราซื้อทางไหน
จัดหม่องอยู่หม่องเซา
นะ
แม่นบ่ซั่นเอา
ตามนักดนตรี
เอาของมาลงบายๆเป็นจังได
เขาไม่ยังไม่มาถามผม ไปถามทำไมคนอื่น
อันมีการถามเฮาว่าคันอยากจอดเป็นหยังจังบ่มาแต่เว้นพะนะเอามาแต่เว้นสิมาแต่ยามใดสิบ่มาแต่เช้าพุ่นจังสิบ่ได้จอด
สิ่งตาหน่อยเพิ่มความ
แล้วเบิ่งข่อยแล่นจากว่าจากงานแต่ละมื้อเอา
สิ่งตาหน่อยเพิ่มความเนี่ยเวลาเราสิ่งตาหน่อย
จะว่าข่อย จะว่าข่อย ข่อยแล่นมื้อละจักว่าจะมื้อละจักว่าจากงานมื้อเช้านี่ก็ซัวสิมาแต่อุดรซัวสิมาฮอดบ้าน ยามมื้อเว้นก็มีงานอีกยามมื้อแลงก็มีงาน เป็นอันอยากมีหม่องจอดเป็นหยังจังบ่มาจอดแต่เว้นพะนะสิมาจอดให้แต่เว้นสิแก่ใส่หยังมา ศูนย์ ฝากไปถึงคณะเดือนเพ็ญอำนวยพรเด้อค่ะผู้สิมาเด้อเพิ่นบ่มีหม่องจอดรถให้เด้ให้มาแต่เว้นเด้อค่ะแม่
โพดเป้าโพดมันเป็นไปได้ยอด
ตีห้ากว่านี่ให้ออกมาโลด อันพวมสีแจ้งพาออกมาบิณฑบาตนี่ให้ฟ้าออกมาหาหม่องจอดไว้เลยว่าสั่นต่อไป เออ
เอารถมาจอดไว้ก่อน
จะเบิ่งข่อยศูนย์จะว่าตาข่อยแดงคุณจะเบิ่ง
น้ำ
ขุมตาข่อยแดงจึ้งเครื่องคุณข่อยศูนย์ไหล
จอดไว้ก่อนคนยังมาเอา
อ้าวกูสวน
เอาตัวนี้ได้แต่บริ
เอาเล่นเล่นเล่น
เล่นของไว้
อาจารย์ถึงว่าเด่นที่สายเลยปะ
ข่อยก็บ่อยากเฮ็ดให้คนสร้างดอก เขาของสร้างข่อย มันเป็นตาศูนย์เด้พี่น้อง อีหลี เอามื้อนี้ข่อยนอนอิ่มๆข่อยว่าค่ำมาข่อยสิอารมณ์ดีๆเล่นตลกข่อยคนหัวเตือหัวเตือนว่าซั่น สิเล่นไปแม่มันว่าจั่งใดบู้มื้อนี้ คิดหยังก็บ่ออกมืดอื้อคืออยู่ เออเออ ว่าจั่งใดเกาะ
ให้เด็กหน่อยมาถามเด็กหน่อยเป็นอาสาน่ะ
เออ
จะเข้าไปทำอะไรครับ คนนักดนตรีเอาตำรวจยืนมาดอยู่
เออ
จะเข้าไปยังไงทำไมมาถามผมโอ้ยก็อยู่ทั้งรถมึงก็บ่อยากมาถามเจ้าของอยู่ข้างนอกน่ะ <laughs> ผมไม่ยังว่าหมุนมาสั่น
เก่งแต่ยางมาถามเอาเงินนั่นล่ะ บัดยามเราบ่มีบาทบัดยามเราบ่คาดเข็มขัดหั่น ผู้ลางคนเท่านั้นเด้อ บ่ได้ว่าเบิดซุคน ผู้ดีก็มีตำรวจหั่นผู้บ่ดีก็มี ปะปนกันไป
ฝ่าโพนแล้วฝ่าหนี <laughs> ฝ่าโพนแล้วได้เฝ้าหนี
มันก็บ่แม่นแต่ตำรวจขนาดสามัญชนคนธรรมดาซื่อๆก็ยังมีคนดีคนบ่ดีภาษาหยังตำรวจมันเป็นหยังสิมีคนดีคนบ่ดีแม่นบ่หมู่เจ้าว่า ก็ดีเบิดทุกคนประเทศมันก็เจริญเท่าตัว เอาคันคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเจ้าก็ไปตามหาหมู่ข่อยแหน่เด้อ อาจสิข่อยผู้เดียวหรือสิเบิดวงก็บ่จัก แต่ว่าฝากไว้เด้มื้อนี้ศูนย์อีหลีศูนย์ ศูนย์แฮงจักสิเล่นได้บ่ได้เดี๋ยวนี้ ข่อยคิดว่าคันข่อยบ่มีหม้องจอดรถนี่ข่อยสิ
กล้องมาทางนี้
ข่อยสิฮอดบ้านหนองอุ่มพู้นแหละว่าซั่นเถาะไป
จะหันกล้องมาทางนี้
นี่แม่นเบิดนี่ล่ะพี่น้อง ทีมนักดนตรีทีมนักดนตรีเด้อเบิดซุคนเลยเพราะว่ามามาเจอก่อนหมู่ จัดก่อนหมู่แล้วไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย มากับมาบ่มากับบ่เป็นหยังบ่มีหม้องจอดรถ หมู่ข่อยก็สิเล่นกองไว้กองไว้ก็สิไปหาเบิ่งระเบียบพู้นล่ะมื้อแลงบ๊ายบาย